วันนี้เราอยู่ที่ ชัยพฤกษ์นะครับ ที่นครนายก นี่ก็คือบ้านที่เราพัก เราจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในนะครับ W108 นะครับอันนี้โอ้เป็นรีสอร์ทที่ผ่านมานะครับ เราได้พักหลายๆที่หลายรีสอร์ทเนาะ วันนี้พอเรามาเจอที่นี่ เป็นห้องพักที่ ใหญ่นะครับใหญ่มากแล้วมี3ห้องนอน นะครับ3ห้องน้ำ1ห้องโถง แล้วแต่ละห้อง ก็สามารถเปิด รับอากาศข้างนอกได้เลยนะครับอันนี้เข้ามาด้านในครับเปิดประตูเข้ามาก็เจอห้องรับแขก เนี่ยครับห้องรับแขก นะมีโต๊ะตู้โชว์ เห็นขาวๆตรงใสๆตรงนั้นเนี่ยตรงหน้าต่างเนี่ยสามารถจะเปิดออกไปข้างนอกได้เลยนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย ตรงผ้าม่านเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะ เปิดประตูหากันได้หมดเลยและอีกตรงนี้ก็เป็น โต๊ะอาหารนะครับโต๊ะอาหารก็สามารถเปิดประตูออกไปตรงนั้นได้เลยนะตรงผ้าม่าน เปิด หน้าต่างออกไป ข้างนอกได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์ ห้องครัวนะครับทำอาหารตัวนั้นก็เป็น โรงครัวเนาะ อาหาร ซิงค์ล้างจาน นี่ก็เป็นโต๊ะบาร์นะฮะ อีกตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับเห็นไหมตรงนั้นก็เป็นห้องนอน1ห้อง เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็อย่างซ้ายมือก็สามารถเปิดประตูออกไปได้เลยนะครับนี่ นะ เปิดประตูออกไปได้เลยนะครับตรง ซ้ายมือเนี่ยนะครับสามารถเปิดออกไปได้เลยนะครับ เปิดรับลมได้เลยนะครับถ้าเราไม่เปิดแอร์เนาะ ของขวามือก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับอันนี้พาไปดูห้องนี้ก่อนเลย นะครับพาไปดูห้องนี้ครับ <coughs> ก็2เตียงนอนนะครับ2เตียงนอน <coughs> เนี่ยตรงหน้าต่างนี่ก็เปิดได้เลยนะครับหน้าต่างตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้ชอบมากเลย เปิดออกไปทะลุออกไปได้เลยนะครับเห็นต้นไม้นะครับ สามารถลงออกไปรับอากาศ ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นร่มไม้ ร่มเย็นนะ ตอนกลางวันนี่เย็นสบายมาก เพราะร่มเงา อยู่รอบบ้านนะครับ2ชั้นเลยนะครับต้นไม้นี่2ชั้น ทำให้ไม่ร้อนนะครับทำให้ไม่ร้อน ทำให้อากาศดีถ่ายเทดีมาก ปลูกบ้านมีสวนรอบบ้านนี่ดีมากเลยนะมี มะม่วง นะครับก็สามารถปลูกกินได้นะครับนี่ก็เป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอน ว้าวมากๆ ก็เอาภาพมาฝากกับทุกท่านนะครับวันนี้ สำหรับห้องพัก ที่เรามา ถือศีล วันสงกรานต์นะครับ หรือว่าปีใหม่ไทย เอาภาพที่เราห้องพักสำหรับ ผู้นำบุญที่ จัดไว้ให้เตรียมไว้ให้เรา นะครับบ้านหลังใหญ่มากนะ ให้ย้อนกลับไปดูที่ห้องครัวอีกทีหนึ่ง